หมดแล้วนะคะ
อ่า ครบแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อขอโทษนะคะ คนดูบริเวณกลุ่ม center ข้างหน้านะคะ กรุณานั่งหรือย่อลงนะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์ข้างหลังนะคะ ทีมงานมองไม่เห็น
มองไม่เห็นค่ะ
นะคะ อ่านั่งลงด้วยนะคะ
ตรงกลางตรงนี้ค่ะช่วยย่อลงนิดนั่งลงนะคะลูก อ่าลดเป๊ะมาก
สวยเจ๊ตั๊กมายืนตรงนี้สิคะอย่าไปยืนใกล้เขา มัน
ต้องยืนไกลๆเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ
มันเปรียบเทียบ คนไอ้ฝั่งนี้คนนุ่นคังคกเลยไหมคะลูก
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรให้น้องแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะ
อ่ะ อ่ะโอเค เริ่มจากฝั่งไหนดีคะ
ฝั่งนี้ละกันนะคะ
อ่าโอเค
บอกชื่อ ชื่อเล่นคณะชั้นปีนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
เอ็ม เอสเอ็น ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ นันนารี อภิชนเอกสิทธิ์ คณะสหเวชศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ๊ง อรินรัตน์ศรีดาเพ็ง คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หยกทองกรปัจฉิมสิริ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ป่าน มนทินีอาจาริยานนท์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ แคลร์ เฮียศิรินอนัมสัน คณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ แออนัญญารอดอริน คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หง พุทธพร บุญยงสถิต สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หมิว ภูสนิสาธีรวโรดม คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ ชุติการชินะรัตนกุล คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีครับ เนนิติพัฒน์กลั่นบิดา คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ
สวัสดีครับ ต้นกิติพล เลิศจารุโชคจร คณะสหเวชศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ
อ่าขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะรวมๆนะคะอ่าก่อนอื่นก็ต้องถามก่อนนะคะพี่ตั๊กว่า
ค่ะ ถามว่า
ถามว่าอะไรดีคะพี่ตั๊ก
ถามว่าเนี่ย ได้ยินชื่อมานานแล้ว ทูตกิจกรรม
อ่า
แล้วมีรูปพวกน้องๆเนี่ย ติดอยู่เต็มมหาลัยแปะเต็มเลย
แปะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเหยื่อซันติก้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
นะคะ มีรูปน้องๆแปะเต็มมหาวิทยาลัยทั้งท่าพระจันทร์ทั้งรังสิตเลย
อ๋อโอเคค่ะ
อยากถามว่าทูตกิจกรรมมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อ่ะตอบค่ะ
ใครจะตอบดีคะ
ยื่นไมค์ค่ะ
ค่ะทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะ มีหน้าที่หลักๆก็คืออัญเชิญถ้วยพระราชทาน อัญเชิญธรรมจักรนะคะ และก็ป้ายนามมหาวิทยาลัยนะคะ ในงานฟุตบอลประเพณีค่ะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ซึ่งเราทำกิจกรรมมาหลายๆอย่างอะค่ะ
ค่ะแล้วก็จะถามว่าอ่าการในในงานในงานบอลเนี่ยนะคะทูตคณะทูตกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมีอ่ามีมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างในงานบอลวันจริงอะค่ะ ใครเป็นคนตอบดีเอ่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนคนบ้างเอาผู้ชายตอบ
เอาผู้ชาย เอายิงฉุบเลือกตาม
อ่ะ
ครับสำหรับในงานฟุตบอลประเพณีครับก็จะเป็นตัวแทนของนักศึกษาธรรมเอ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นเอ่อตัวแทนในการอัญเชิญถ้วยพระราชทานตราธรรมจักรแล้วก็รวมถึงป้ายนามมหาวิทยาลัยแล้วก็ดรัมเมเยอร์ด้วยครับ ครับผมและส่วนส่วนหน้าที่อื่นๆของทูตกิจกรรมก็คือเป็นการเอ่อดำเนินโครงการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆอย่างที่ได้เอ่อเพื่อนได้บอกไปแล้วครับ อ่ะอย่าง
ค่ะ
หน้าที่ที่ผ่านมาโครงการที่ผ่านมาก็จะเป็นโครงการที่เอ่อโรงเรียนที่พิการทางการได้ยิน
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการเลือกไปแบ่งสี หรือไม่ก็อย่างวันล่าสุดที่เราไปก็เป็น เอ่อโครงการที่พาเด็กไปเที่ยวที่มิวเซียมสยามอะครับเป็นเด็กต่างจังหวัดครับผม
ค่ะก็ถือว่าทำกิจกรรมเยอะบำเพ็ญประโยชน์นะคะเก๋ๆแล้วก็
เลิศเลิศ เหมือนนางสาวไทย
รับรองได้เลยว่าเจอกันแน่นอนวันงานฟุตบอลประเพณีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ให้น้องๆเป็นตัวขอตัวแทนดีกว่าพูดเชิญชวนชาวธรรมศาสตร์ไป
มาร่วมงานบอลกันเออ
งานฟุตบอลประเพณีกันนะแตกหือแน่นอนนะคะตู้มค่ะ
อ่ะ แตก แตกฮือนี่คืออะไรคะ
อ่า เอาน้องน้องดัมเมเยอร์ได้ไหมคะ
อ่ะ
เอาน้องดัมเมเยอร์ถือ
ถือไม้แทนคาถาแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าค่ะถือไมค์ค่ะ
เจ๊ถือคาถาเองโอ้ยคาถาเกือบสูงเท่าเจ๊เลยนะคะ เป๊ะเวอร์อ่ะ
ค่ะยังไงก็ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ ช่วยมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ เพราะว่าพวกเราก็ซ้อมมาหนักมากเลยนะคะ แล้วก็มาสร้างพลังนะคะ เพื่อเอ่อต่อสู้ ในวันงานบอลกันค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ส่งคืนค่ะ
ส่งคืนนะคะ
ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปงานบอลแล้วก็มาพบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ที่งานบอลนะคะ
ใช่ สนุกแน่นอนนะคะ
แตกฮือแน่นอน
แต่คือค่ะนะคะ
อ่าโอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ตัวแทน
พูดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะประเมินได้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยเจอกันกันเจอกันที่งานฟุตบอลประเพณีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะลูก อ่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้